ร้านราชาแบ็คโฮครับวันนี้ผมพามาแนะนำรถขุดเก่าญี่ปุ่นนะครับขนาด 3 ตันนะครับก็คือ มิตซูบิชิ MM30CR-2 นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่ครับเดิมๆญี่ปุ่นเลยนะครับมีลาย piping ให้นะครับนี่ครับลาย piping เดิมจากโรงงานให้เลยนะครับ นี่ครับ ลาย piping เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้สวยมากครับสภาพดีคันนี้ผมให้แท็กเหล็กใหม่ด้วยนะครับ แท็กเหล็กใหม่นะครับ นี่อันนี้ก็มาสภาพเดิมๆเขานะครับหรือถ้าใครอยากได้เก็บงานนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของคันที่เสร็จแล้วนะครับคันนี้รุ่นเดียวกันนะครับที่เก็บงานแล้วคันนี้นะครับผมนำเข้ามาหลายคันนะครับเพราะว่าราคาจับต้องได้แล้วเป็นรถคุณภาพดีนะครับมิตซูบิชินะครับเขาจะใช้เครื่องของเขาเองเลยนะครับก็คือเครื่องมิตซูนะครับขนาด3สูบนะครับประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ boom arm ไม่มีร้าวเลยนะครับ ลาย piping สวยครับนะครับลาย piping เดิมโรงงานนะครับฟันแทบไม่ได้ใช้เลยครับฟันบุ้งกี่ใบมีดสวยครับ นี่ครับสีเดิมครับนี่ครับใบมีดสวยช่วงล่างเดิมเต็มแน่นครับคันนี้นะครับเป็นแท็กยางมาผมเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กใหม่ให้เลยนะครับ นี่ครับแท็กเหล็กใหม่นะครับสองฝั่งนะครับคันนี้แท็กเหล็กใหม่สองฝั่งนะครับนี่ครับสีเฟรมสีเดิมยังอยู่คันนี้สภาพดีมากครับ สภาพดีครับคันนี้ผมเปิดไว้ที่นะครับ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทนะครับ ครับมีลายนะครับ ลาย piping เดิมโรงงานให้นะครับ ครับสภาพดีมากครับคันนี้เดิมๆเลยนะครับนี่ครับมี นี่ครับที่คีบนะครับเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวพาดูเครื่องครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์มิตซูนะครับ มิตซูเขาจะใช้เครื่องยนต์เขาเลยนะครับนี่ครับแห้งเดิมนะครับ ไม่มีน้ำมันเลยนะครับไม่เยิ้มนะครับ3สูบนะครับ3สูบปั๊มสวยนะครับปั๊มแห้งนะครับนี่ครับ ปั๊มแห้งครับ นะครับสีเดิมๆนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับหารถสภาพเดิมๆนะครับนี่ สวยมากครับเฟรมสีเฟรมเดิมยังอยู่เลยครับ สีเฟรมเดิมยังอยู่นะครับ ใครอยากให้เก็บสีนะครับเป็นแบบนี้ได้นะครับนี่ครับ เก็บสีได้นะครับใครอยากได้สภาพเดิมๆได้ครับเดี๋ยวขับให้ดูครับเครื่องเดินนิ่งมากครับคันนี้โอเคครับขึ้นมาบนรถครับ นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับคันนี้ 2,400 ชั่วโมงครับชั่วโมงน้อยมากครับนะครับมี safety นะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายมากครับ นะครับ safety รถไม่ขยับนะครับรุ่นใหม่ก็จะมี safety นะครับอันนี้ก็จะขยับได้นะครับ นะครับใบมีดนะครับดูนะครับอยู่รอบเดินเบานะครับตอนนี้ นะครับรอบเดินเบาครับใบมีดแรงมากครับยกตัวแรงครับ ลองเร่งเครื่องนิดนึงครับ นี่ครับเครื่องเดินนิ่งมากครับเนี่ย แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ ตัวเดินเดินนิ่มนะครับเพราะว่าคันนี้แท็กเหล็กใหม่นะครับ289,000 บาทนะครับได้แท็กเหล็กใหม่ได้ลาย piping มีคันเดียวนะครับ คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นวัน นะครับวันตรุษจีนล่วงหน้าให้เลยนะครับนี่ครับตัวเดินเดินดีเดินนิ่มดีครับ นะครับบิดตัวแรงนะครับ นี่ ปั๊มแรงเครื่องแรงแน่นอนนะครับบิดตัวแรงแบบนี้นะครับ เครื่องเดินนิ่มมากครับคันนี้ นะครับเวลาใช้นะครับกดนิดนึงครับ นะครับอันนี้สลักเดิมๆเลยนะครับก็ยังแน่นอยู่เลยครับเนี่ย ครับขับค่อนข้างง่ายครับ ครับ ยกได้สูงนะครับเนี่ยครับ คล่องตัวครับบูมาม สวยครับคันนี้ ใครได้ไปคุ้มๆครับบุ้งกี่ค่อนข้างใหญ่ครับแล้วใบมีดถ้าไม่ได้ใช้เลยนะครับ ครับใบมีดถ้าไม่ได้ใช้เลยนะครับ ขับง่ายมากครับ นิ่มๆเลยนะครับ แรงดีแน่นอนนะครับนะครับยกตัวลอยขนาดนี้ครับ นะครับ ปล่อยตัวลงนิ่มๆครับเนี่ย คันนี้สภาพดีจริงครับ 2,000 ชั่วโมงเดี๋ยวผมลองเร่งให้สุดหน่อยนะครับ นะครับ ความไวนี่ไม่น้อยรุ่นใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย รถแข็งนะครับทนนะครับประหยัดน้ำมันนะครับอะไรหาง่ายครับ มิตซูบิชินะครับ ฮิตในญี่ปุ่นมากครับญี่ปุ่นใช้กันเยอะครับมิตซูบิชิเนี่ย นะครับ ขับง่ายครับ 289,000 บาทมีลาย piping นะครับมีแท็กเหล็กนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่รีบจัดครับก่อนไปครับคันนี้สภาพดีมากครับน่าจะอยู่ไม่นานครับ และที่สำคัญปั๊มนิ้ว control น้ำมันแล้วนะครับขับง่ายครับเนี่ย มือผมกดเบาๆเลยครับเนี่ย นี่ใช้นิ้วชี้กดได้เลยครับขับง่ายมากนะครับสวิงไวนะครับ สวิงได้รอบตัวนะครับนะครับสวิงไวนะครับไม่ไหลนะครับ นี่ นะครับ สวิงไวมากครับ 289,000 บาทครับ ลาย piping แท็กเหล็กใหม่สภาพดีมากครับฝากด้วยครับผมครับ